สำหรับนักศึกษารังสิตรุ่นที่ 18 ของสถาบันการบินที่ผ่านการคัดเลือกเข้าฝึกอบรมภาควิชาการและภาคปฏิบัติ โดยคณาจารย์ของสถาบันการบินและโรงเรียนการบิน Bangkok Aviation Center ภายใต้การควบคุมคุณภาพและมาตรฐานอย่างเข้มข้นและใกล้ชิดนั้นมีจำนวน 11 คน ผมอยากจะให้นักศึกษาทุกคนรำลึกไว้เสมอว่าการประดับปีกนักบินเป็นเพียงการผ่านประการแรกที่เราจะก้าวเข้าไปรับมือกับความท้าทายของวิชาชีพนักบินที่รออยู่ข้างหน้า
ช่วงระยะเวลาปี 3 ค่ะที่ไปเรียนที่โคราชค่ะท้าทายมากแล้วก็กดดันมากๆค่ะเพราะว่าต้องใช้ความพยายามเยอะแบบมากๆค่ะจากตอนที่อยู่นี่พยายามอยู่แล้วแล้วพอไปอยู่นู่นรู้สึกว่าต้อง active ตัวเองก็เรื่องพื้นฐานทั่วไปนะคะอย่างเช่นความรู้ที่เราต้องเอาไปใช้ในการบินนะคะใช้ทั้งหมดเลยในเรื่องที่อาจารย์สอนมี MOU ที่ดีค่ะแล้วก็รู้สึกว่าสังคมก็ดีคณะอาจารย์ที่ตอนหนูมา Open House อะค่ะรู้สึกว่าเขาแนะนำดีแล้วรู้สึกว่าอุปกรณ์อะไรต่างๆการเรียนชัดเจน
การที่ครูเขาให้กำลังใจเราหลังการบิน ผมรู้สึกว่าเป็นแรงขับเคลื่อนทำให้บินใน flight ต่อไปได้ดีขึ้นครับ เตรียมที่จะไปพร้อมสอบตลอดเวลาครับ วิชาหลักๆ ก็จะเป็นพวกคณิตศาสตร์อังกฤษอะไรพวกนี้ครับที่ว่าเป็น skill พื้นฐานที่ว่าถ้าเป็นไปได้ทุกคนควรที่จะ มี basic พื้นฐานพวกนี้อยู่แล้ว สามารถต่อยอดไปในอนาคตในสายการนี้ได้อย่างสบายครับ การบินม.รังสิตนั้นมีเส้นทางที่จะสามารถไปต่างประเทศได้ครับ แต่ว่าผมตัดสินใจเลือกที่จะเรียนที่ไทยต่อ เนื่องจากว่าโอกาสในไทยช่วงนี้ค่อนข้างผมว่ามองว่ามีภาพมากขึ้นครับ
ก็เป็นช่วง phase บินเนี่ยแหละครับผมจะแบบมันจะกดดันตัวเองเราได้ไปปล่อยเดี่ยวจริงๆเราจะแบบรู้สึกผ่อนคลายกว่าที่คิดครับผม